สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดมาด้วยความน่ารักเลยนะคะ วันนี้จะมาทำชิ้นงานเล็กๆนะคะ น่ารักน่ารัก คลายเครียดนะคะ จากการที่เราจับงานชิ้นใหญ่ๆมา ตัวนี้เราจะทำปลอกคอ หรือว่าผ้าพันคอน้องแมวนะคะ แล้วก็ใส่คู่กับยางรัดผมของเจ้าของนะคะ ตัวนี้เราทำเป็นฟรีไซส์ ฟรีไซส์ก็คือ ชิ้นนี้สามารถใส่ได้ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ ขนาดที่แนะนำเนี่ย ก็คือนำไป ใช้ร่วมกับปลอกคอที่น้องมีอยู่แบบนี้นะคะ เอาไว้ใส่เวลาออกนอกบ้านไปหาหมออะไรแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักนี่นะคะ ออกมา แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ เราก็จะเตรียมอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมก็จะมีเตรียม ผ้า แล้วก็เข็มกลัด2อัน แล้วก็ยางยืด ขนาด6มิล ตัดเป็น ยาว19เซนติเมตรนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัดผ้าเนี่ยจะตัดเป็น2ชิ้น โดยโบเนี่ยจะตัดเป็นขนาด23นิ้วครึ่งคูณ28นิ้ว แล้วก็ ตัวผ้าพันคอเนี่ยจะตัดเป็น25เซนติเมตรคูณ16เซนติเมตรนะคะ ค่ะ ชิ้นแรกก็คือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าธรรมดานะคะ แบบนี้จะตัดไม่ยาก ชิ้นที่2นี่จะอธิบายเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ ขีดเผื่อเย็บสัก1เซนติเมตรนะคะ ขีดเป็นเส้นตรงขึ้นไป25เซนติเมตรนะคะ ตีขึ้นไป25เซนติเมตรนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งของ25เซนติเมตรเท่ากับ12.5เซนติเมตรอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ค่ะ ตรงนี้คือ 12.5 เซนติเมตร ด้านแนวตั้ง ขอขยับกล้องนิดนึงนะคะ จากจุดตรงกลางที่เราหาได้เมื่อกี้เนี่ยค่ะ ก็จะขีดทางด้านแนวนอน ด้านแนวนอนยาวทั้งหมด16เซนติเมตรนะคะ จุดตัดครึ่งหนึ่งก็อยู่ที่8เซนติเมตรนะคะ เพื่อตรงสำหรับสวมปลอกคอนะคะ ข้างละ 2.5 เซนติเมตรนะคะ ด้านละ 2.5 เซนติเมตรทั้งสองด้าน ค่ะ แล้วก็ตีแบบนี้ อันนี้เราจะวาดไว้ในกระดาษหรือวาดไว้ในผ้าเลยก็ได้นะคะ ถ้าเราวาดในผ้าเราจะต้องวาดเรื่อยๆ ถ้าเราวาดไว้ในกระดาษก็คือเราจะวาดแค่ครั้งเดียวนะคะ ค่ะ แล้วก็ตีเข้าหากันเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ค่ะ ได้แบบนี้เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ แพทเทิร์นของ ผ้าพันคอน้องแมว ทำการเผื่อเย็บนะคะ ด้านข้างด้านนี้ทำการเผื่อเย็บด้านละประมาณ1นิ้วนะคะ อันนี้ขอใช้1ไม้บรรทัดเลย ค่ะ ด้านนี้ก็จะด้านข้างก็จะเย็บประมาณ1เซนนะคะ1เซน1เซน1เซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการตัดเลยนะคะ หลังจากที่ตัดออกมาก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ทำการเริ่มเย็บเลย พับนะคะ พับด้านถูกเข้าหาด้านผิดแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการเย็บทั้งสองด้านเลยนะคะ ถ้าใครไม่มีจักรก็เย็บมือได้นะคะ ง่ายนิดเดียว เพราะว่าเย็บ นิดเดียวเท่านั้นเอง ด้านที่สองก็เย็บเหมือนกันนี่นะคะ ขั้นตอนได้ผ่านไปแล้วก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำการพับครึ่ง ตามรอยที่เราขีดเส้นเอาไว้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ทำการ เย็บตรงนี้นะคะ นี่เราจะขีดเส้นเพื่อนำการเย็บก่อน เราเย็บอันนี้เส้นมันคลาดเคลื่อนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำการขีด งานเราจะได้ไม่เบี้ยวนะคะ แล้วก็นำไปเย็บนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม เย็บออกมาแล้วได้ตามนี้นะคะ เราก็จะเจียนด้านข้างออกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าจะได้ง่ายต่อการกลับผ้า นะคะ เจียนเสร็จแล้วเราก็กลับผ้าออกมาเลย แบบนี้นะคะ กลับออกมาแล้วเราก็จะทำการเย็บล็อกตรงนี้อีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ พอเย็บตรงนี้แล้วก็เท่ากับเรียบร้อยลงแล้วนะคะผ้าพันคอฟรีไซส์น้องแมว เดี๋ยวต่อไปเราก็มาทำยางมัดผมของเจ้าของกันเลยนะคะ นำผ้าที่เราตัดไว้แล้วนะคะ ใช้ด้านถูกกับด้านผูกประกบกันแล้วก็นำไปเย็บนะคะ เรามาทำการเย็บด้านกว้างกันเลย เย็บด้านกว้างเสร็จเราก็จะมาเย็บด้านยาวกันต่อนะคะ จับห่อเข้าไปแบบนี้นะคะ ถูกกับถูกชนกันเราเย็บที่ด้านผิด จัดระเบียบสักหน่อยนะคะ เวลาเย็บเราจะได้ไม่เบี้ยวนะคะ จะได้สม่ำเสมอ ไปทั้งเส้น เริ่มเย็บกันเลยค่ะ ระวังอย่าให้ด้านในมาติดด้ายเย็บของเรานะคะ แล้วก็ดึงข้างในไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเว้นช่องไว้กับผ้านะคะ 2-3 เซนติเมตรก็ได้ค่ะ แล้วก็ทำการกลับผ้าเลยนะคะ ให้ด้านสวยออกมาด้านนอกนะคะ ขั้นตอนเกือบสุดท้ายนะคะทำการร้อยยางยืด เข็มกัดด้านหนึ่งกัดติดไว้นะคะ กันยางเด้งหลุด อีกด้านหนึ่งทำการร้อยนะคะ พอร้อยยางยืดจบจนมาเจอกันแล้ว เราก็ทำการขมวดยางเข้าด้วยกันนะคะ หรือใครจะนำไปเย็บก็ได้นะคะ ถ้าขยัน จัดให้สวยงามนะคะ แล้วเราก็ทำการเย็บปิดช่องว่างตรงนี้นะคะ หลังจากเย็บปิดช่องว่างก็เป็นอันเรียบร้อยโรงเรียนแมวเลยนะคะสำหรับชิ้นงานของเราในวันนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเราจะได้หากันเจอง่ายๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีและขอบคุณมากๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ